โอ้ ไม่ได้ทำอะไรเลยนะสดิ้งมีสองเครื่องเลย
ของนาแตค่ะกับของตัวเอง้
โอ
นาแตไปแบกข้าว
เดี๋ยวยายจะสีข้าวแล้ววันนี้จะสีข้าวของผู้การนะ
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมที่น่ารักทุกๆท่านต้องขอขอบคุณมากๆเลยนะคะที่ติดตามชมเป็นกำลังใจกันมาตลอดทุกๆคลิปนะคะยินดีอย่างยิ่งเลยค่ะทุกความเห็นทุกการแสดงความคิดต่อคลิปนี้นะคะแต่ช่วยดูให้จบก่อนนะคะแล้วค่อยแสดงความคิดเห็นก่อนจะมาชมคลิปขนข้าวสารนะคะช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์เครือข่ายมาแล้วมาแล้วของเราบนหน้าจอนั่นนะคะแล้วลากันตรงนี้เลยค่ะไม่มีคำอำลาแล้วค่ะกลับไปคลิปเลยค่ะ
ไม่แม้นบอกค่ะ30 โลนะเนาะมัน100 สอบมันก็ต้องสามมันก็ต้อง100 สอบนะ 100มันละประมาณ28
ลูกผสมร้อง
7
ดูน้าต่ายกำลังเตรียมกล้องแล้วค่ะ น้าต่ายกำลังเตรียมกล้อง
ถ่ายยูทูบเบอร์ด้วยได้ขาใหม่โน่นยูทูบเบอร์ตายได้ขา
โน่น กล้องจะ
พวกนี้พวกกองเชียร์พวกไม่ทำอะไร
อันนี้ก็ขากล้องใหม่ใหม่เมื่อคืนนี้เลย
ทำงานพวกนี้ไม่ทำอะไรหรอกค่ะแต่กล้อง
<laughs>
สังเกตนะคะ ถ้าถ่ายคลิปแล้วจะไม่มีการทำการทำงานอะไรนะคะ มีแต่โทรศัพท์อย่างเดียวค่ะสังเกตได้
อันนี้ก็นาต่ายนะคะ ช่องนาต่าย นาเสริมนาต่ายแฟมิลี่
ยายจะสีข้าวแล้ววันนี้จะสีข้าวของผู้การนะ
ไม่ได้ทำอะไรเลยนะสดิ้งมีสองเครื่องเลย
ของนาแตค่ะกับของตัวเอง นาแตไปแบกข้าว
ยายจะสีข้าวแล้ววันนี้จะสีข้าวของผู้การนะ จะทำข้าวหลามกันไหม
มายื่นเอียงนี่ เข้าไปดูข้างในก่อน แจ้งเขามาตัก
เจอแล้วจ้าเกี่ยวคอค่ะ เข้าอีก เอาอยู่ฮะอันเอฟเป็นสองรอบก็ได้เอฟเป็นสองตอนลง เจอแล้วจ้าเกี่ยวคอค่ะ เข้าอีก เอาอยู่ฮะอันเอฟเป็นสองรอบก็ได้เอฟเป็นสองตอนลงเจอขนาด
เล็บเจ้า
พักยกว่ะ กูไม่เมื่อยกูเมื่อยว่ะ
เจ้าก่อนก็ได้ ซูโม่ หมาอันนี้เนาะ เห็นเผือกก็เห่า ค่อยนี่มากรีดเขาเนาะ
มาเด้อมาเด้อ
หลบไปก่อน มันกรีดเขา ตันทาง ต้องขนข้าวไปไว้ข้างใน กล้องอันนี้ก่อน
วิ่งไปซื้อเครื่องดื่มไปลูกไป หลามนะ จะทำข้าวหลามกันไหม
มาเยี่ยงเอียง